สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest2 นะครับ ตอนนี้ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้คือ 3 ล้านนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยนะครับ จะได้เป็น 5 ล้านนะครับ จะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นอีกบานเลยนะครับ เอาวันนี้จะมาเจาะลึก 4 คลาสนะครับ แล้วก็รวมถึงว่าอาชีพแยกมีอะไรบ้าง และเราควรจะเปลี่ยนอาชีพอะไรสำหรับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเดี๋ยวจะพูดแบบเจาะลึกเลยนะครับ 4 คลาสหลากสไตล์เลือกและปรับคลาสได้ดังใจก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนอนาคตบางทีเราอาจจะเบื่อ Warrior แล้วอยากจะเปลี่ยนคลาสเนี่ยอนาคตมันมียาเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะ เพราะนั้นอย่างที่บอกคือผู้เล่นถ้าจะเลือกคลาสไหนช่วงนี้พยายามเลือกอาชีพที่เราแบบเล่นยาวๆแล้วถูกใจนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังหมีดูแล้วกันเนาะ อันนี้มาพูดโปรโมทให้กับทางทีมงานก็คือว่าถ้าเกิดสมมติอย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยนะ <laughs> ย้ำอีกรอบ <laughs> จะได้ของรางวัลด้วยนะครับโหแจกหนักจัดเต็มเลยนะรับประกันไม่เคี่ยวแน่นอนนะครับบริษัทนี้ เดี๋ยวจะมาพูดแบบเจาะลึก 4 คลาสแบบเข้าใจเลยนะว่าเฮ้ย Warrior เป็นไงนะ Archer เป็นไง Mage เป็นไงพระเป็นไงนะครับ แล้วก็พูดถึงอาชีพที่ สายฟรีควรจะเล่นอาชีพอะไร เล่นแล้วคนรับเข้าตีแน่นอนไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่มีทิ้งแน่นอนนะ มันจะมีอยู่อาชีพหนึ่งจริงๆที่เล่นมายังไงก็ไม่มีคนทิ้งแน่นอนนะไม่หรอกจริงๆอาชีพอื่นคนเขาไม่ทิ้งแต่ว่าอย่างที่บอกอาชีพที่หมีจะบอกเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ทุกคนต้องรับเข้าปาร์ตี้แน่นอนถูกไหมครับอย่างเช่น Paladin มันมีดูดตีน มีดูดบอสให้ตีตัวมันเอง แล้วตัวมันมีลด damage ซึ่งเราไม่มีคลาสอื่นที่ไหนที่สามารถทำแทน Paladin ได้ Paladin เก่ง PVP ด้วย ถ้าเกิดเราพูดถึง PVP 88อะนะ Paladin สามารถจะเข้าไปล้วงได้เลยครับ เข้าไปตีพวกนักเวทหรืออะไร คือตัวเปิดอะเป็นตัวแข็งที่สุดแล้ว Warrior ก็จะเป็นรองลงมานะครับ ส่วนพระเกมนี้ก็ โกงเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าเกิดพูดตรงๆ เดี๋ยวเราขอมาเริ่มอาชีพแรกกันเลยดีกว่าครับซึ่งเป็นอาชีพยอดฮิตที่สุดแล้ว
라이트닝 셀프.
เรามาเริ่มที่อาชีพและอาชีพยอดฮิตที่สุดของณตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ Cleric นะ Cleric เนี่ยเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงแค่คลาส2พอนะครับ ซึ่ง Cleric ภาคนี้ มันจะมีพระผู้หญิงด้วยนะซึ่งปกติมันไม่มีถูกไหมซึ่งพระผู้หญิงหน้าตาน่ารักมากเลยนะ เราสามารถกดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ซึ่งเรามาพูดถึงแค่คลาส2พอแล้วกันนะคลาส3หมีจะไม่เจาะลึกมากเพราะว่า patch เริ่มมาเนี่ยได้แค่คลาส2นะครับ Cleric เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็น Pala ได้ Pala ก็คือสายแท้งดูดตีน ซึ่ง Paladin ดียังไงใช่ไหมครับ มันจำเป็นที่ยังไงคนก็ต้องรับครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติแรก ๆ อาจจะยังไม่รับ แต่พอเราเล่นเน็ตไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเน็ตโหดเนี่ยจำเป็นต้องมี Paladin ในการดูดตีนบอสไม่อย่างนั้นนะบอสตบแรงมากครับ ไปตบพระ ไปตบ Saint อย่างเงี้ยอะ หรือว่าจะไปตบพวกสาย damage เนี่ยไม่กี่ทีก็ตายนะ เพราะฉะนั้น Paladin คืออาชีพที่ยืนหนึ่งเลยนะ ในการที่ว่าผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้แน่นอนครับต่อไปอีกอาชีพหนึ่งก็คือPaladin เปลี่ยนเป็นอะไรใช่ไหมต่อไป Paladin เปลี่ยนเป็น Guardian ซึ่งมันจะเป็นแทงจ๋าแต่ถ้าเกิดเป็น Crusader เนี่ยจะทำ damage แต่ว่า damage ของ Crusader แรงหมีรู้สึกว่ามันแรงกว่าอาชีพอื่นอีกนะ แต่บางคนจะแบบปามาสนึกว่าแบบเฮ้ยสายพระมันไม่น่าจะทำ damage แรงต่อไปในส่วนสาย Saint นะครับ สายพระนะ พระเนี่ยชอบ sup heal เป็น Cleric แล้วก็เป็น Priest แล้วก็เป็น Saint นะครับอุ้ยจริงๆหมีเขียนผิดนะ Saint นี่ต้องเป็นพระนะเดี๋ยวหมีไปแก้นะครับ คือถามว่าเวลลำบากไหมก็ไม่เวลลำบากนะเพราะว่าเสาที่มันวางแรงมากแล้วมันวางได้หลายอันนะเหมือน PC อ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกว่า PVP ก็โหด แถมอย่างที่บอกคือพระเนี่ยไม่มีทางตกงานเลยเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนจะลงดันเนสจะลงดันอะไรก็เป็นไงครับรับพระเข้าปาร์ตี้หนึ่งคนคือพระยังไงก็ต้องมีครับเพราะว่าเราต้องมีฮิวถูกไหมและสำคัญคือเสาที่วางปักไฟฟ้าช็อตของพระเนี่ยค่อนข้างโกงมากมันมี damage ด้วยครับแรงด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้หมีบอกเลยอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยควรเล่นที่สุดครับ ต่อไปในส่วนอาชีพที่2นะต้องเรียกว่า Warrior อาชีพพระเอกตลอดกาลของ Dragon Nest 2 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าWarrior เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึง Swordsman ก่อนเลยนะครับ Swordsman เนี่ย ถ้าเกิดเรา Sword Master เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นไปถึงคลาส3เนี่ยมันจะมีเปลี่ยนเป็น Gladiator กับ Moon Lord ซึ่งถ้าเราพูดจริงๆนะอันนี้อ้างอิงจากจีนเลย Top Level เอ้ย Top PVP Arena เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น Moon Lord กันหมดนะครับแต่ว่าหมีไม่รู้เขาเปิดของหรือเปล่านะแต่ว่าหมีไปดูของเขาเป็นสุลต่านกันสักครึ่งเซฟอะ ซึ่ง Moon Lord เป็นยังไงมันก็เป็นนักดาบเวทอะกระโดดคือท่าที่มันเด็ดจริงๆเท่จริงคือการกระโดดครับแล้วก็ฟาดลงมาเท่มากนะ เรียกได้ว่าแค่ท่านี้ท่าเดียวเลยแหละทุกคนเทใจไม่เล่น Moon Lord กันหมดนะครับ อ่ะต่อไปเราพูดถึงวอข้อดีดียังไงใช่ป่ะวอเป็นตัวละครที่ฟาร์มไวเพราะว่าวอมี skill วิ่งไวครับเวลากลิ้งวอมันจะวิ่งไว ซึ่งก็เป็นอาชีพเดียวความสามารถหนึ่งเดียวของ Warrior นะครับอ่ะต่อไปสายขวานสายค้อนก็คือ Mercenary นะครับ สายคลาส3นี่ก็คือ Destroy กับ Barbarian มีจะบอกว่า Barbarian เนี่ยมันจะเก่งทั้ง PVE และ PVP มันจะมีท่าพายุหมุนแล้วก็มีท่าดูดมาแล้วระเบิดแรงมาก แต่ว่าอย่างที่บอกตอนเป็น War ก็ตรงๆเลยนะ ตอนเป็น War คือกากนะ ก็ไม่ถือว่ากากแต่คือมันไม่สุดทางอะ่ะ เรา damage ก็ได้แทงก็ได้แต่มันไม่สุดทางเห็นปะเพราะว่า สาย Warrior เนี่ยเห็นปะเพื่อนๆดู status มันคือสมดุล แต่ถ้าเกิดอันนี้พูดถึงนะสุลต่าน ถ้าเกิดพูดถึงสุลต่านจะเล่นเนี่ยเขานิยม 2 อาชีพก็คือ Moon Lord เพราะว่า Moon Lord เนี่ยถ้าอัดสุดแรงมากแล้วมันเท่ Moon Lord นี่ไม่ได้เดินเข้าไปอัด ปะทะเหมือนพวก Gladiator หรือ Swordmaster นะ Moon Lord คือเป็นนักดาบเวทปาไกลครับ แล้วแม่งโคตรเท่ไกลชีพหนึ่งที่สายสุลต่านมักจะนิยมคืออะไรก็คือเซเลน่าครับ mage ไฟยิงแรงมากนะ อ่ะ ถามในส่วนว่าผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นสายฟรีเลยหมีบอกตรงนะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่คือถ้าเกิดเป็นสายเติมและเป็นสายสุลต่านโคตรเก่งครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปชั่งใจเอา ถ้าเกิดกะเล่นเป็นสายฟรีเลยบอกว่ากะเล่นสายฟรีจ๋าๆเลยนะแบบทุกคน กอดอกรับฉันแน่นอนนะ อันนั้นไปพระเลยครับไป Saint เลยนะ หรือไม่ก็ไป Paladin อันนี้ไม่ตกงานแน่นอนอันนี้พูดจากใจ เพราะว่าอะไรเพราะว่า damage มันรับได้ทั้ง3อาชีพถูกไหมจะเป็นธนูจะเป็น Warrior จะเป็น Mage ก็ได้ถูกไหมในขณะที่ว่า Paladin ตัว tank ดูดตีนบอสมันมีหนึ่งเดียว เหมือนกันพระมันก็มีตัว heal แค่หนึ่งเดียวเหมือนกันมีพูดถูกไหมครับ แต่ว่าพูดถึงนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆกะจะเล่นแบบอ้าวถามบอกว่าอ้าวแล้วสาย Gladiator ไม่ดีหรอ Gladiator ดีครับ แต่ว่า หมีรู้สึกว่ามันต้องเข้าไปตีใกล้อะ damage มันแรงนะ Gladiator คืออาชีพที่ต่อจาก Swordmaster แต่มันจะเลือกเป็น 2 สายได้จะมี Swordmaster แล้วก็มี Moon Lord แต่ส่วนใหญ่เขาจะนิยมไป Moon Lord กันมากกว่า เพราะว่า Moon Lord เนี่ยถ้าคนที่อัดแรงๆ M Attack หนักๆเนี่ยแรงมาก แถมมันเท่ด้วยไงเป็นเหมือนแบบเพื่อนๆรู้จักนักดาบเวทมนต์ไหมไอ้อย่างนั้นอะอยู่ไกลๆฟาดฟุ๊บโอ้โหกระโดดตีลังกากระโดดหมุนตัวฟุ๊บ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  เท่เท่เอาเรียกเราเรียกได้ว่าเป็นอาชีพพระเอกตลอดกาลแล้วกันนะของ Dragon Nest นะครับ ต่อไปนะครับ อาชีพนิยมอีกอาชีพหนึ่งที่ทุกคนชอบประมาณ 60% เลยมั้ง ในเกม Dragon Nest ทุกภาคนะ อ่ะก็คือใครคือน้อง Mage นี่เองนะครับ อ่ะเรามาพูดถึงน้อง Mage นะ สายอาชีพก็จะมี Sorceress แล้วก็ไป Elementalist ซึ่งจะเป็นคลาส2ซึ่งมันจะเล่นได้ทั้งไฟกับน้ำนะครับ แล้วก็ Force User เนี่ยมันจะเป็นในส่วนมืดกับแสงแล้วก็เซเลน่าเซเลน่าเนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่มี CC ยิงนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวที่ยิงแรงที่สุด อ่ะเดี๋ยวมีขออธิบายข้างล่างแล้วกันไม่งั้นเพื่อนเพื่อนงงแน่ มันเป็นอาชีพเดียวที่ค่อนข้างงงอะนะ Mage ไฟเซเลน่าคือยิงแรงสุดแล้วครับแต่ถ้าจะบอกว่าแรงสุดไหมก็สายสุลต่านน่ะต้องอันนี้แนะนำนะ ถ้าสายสุลต่านอยากจะเอา damage แรงมากยิงบอสขี้แตกนะ ไป Mage ไฟเซเลน่าเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันไม่มี CC แล้วก็ damage EX Fireball น่ะ ยิงแรงมากปุ้งเดียวรู้เรื่องอ่ะ ถามว่าเก่ง PVP ไหมก็เก่งครับ แต่ว่าต้องมีตัวกันให้เราดีๆนะ ถ้าเกิดมีตัวกันให้เราดีๆ เซเลน่าได้ยิงก็ขี้แตกหมดอะถ้าได้ยิงอะนะ แต่ถ้าเกิดเจอ Paladin เข้มๆก็เหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าตัวเราไม่มี CC นี่คือข้อเสียนะครับ ต่อไป mage น้ำนะครับ เห็นไหมเน้นแช่เพื่อเร่ง damage ให้ทีม บางทีเราแช่PVP ก็แช่คนได้ แช่มอนได้ บางบอสก็แช่ บางบอสก็แช่ได้ด้วยนะ มันก็ช่วยทำให้เพื่อนๆเราทำ damage ในทีมนะ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบสายไหนมากกว่านะครับ ไม่มีอะไรเก่งสุดอาหมีพูดแค่นี้ดีกว่า เอาต่อไป mage มืดนะครับ เป็นตัวที่เล่น PVP สนุก น่าจะบอกว่า mage มืดเป็นตัวที่เก่ง PVP สุดแล้วแหละ ในอะไรเราพูดถึงในสาย mage นะ PVP สนุก skill ป่วนเยอะ มีตาบอดแล้วมีหยุดเวลา และ gravity แรงมาก gravity ก็คือ skill ที่มันดึงพื้นขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตกลงมาครับกว้างด้วย สามารถเอาไปใช้ลงเน็ตก็แรงนะ แต่ว่าแรงไม่เท่า mage ไฟ แต่ว่าการเล่นของ mage มืด PVP มันเจ๋ง มันเป็นตัวแบกได้ดีกว่า mage ไฟ ต่อไปก็คือ mage แสงเป็นตัวที่เล่นยากคล้าย mage sup field น้ำแข็งนะครับ กระจก EX เพิ่ม damage บอส อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ อ่ะ ต่อไปถามว่า mage เนี่ยสายฟรีเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีเอาตรงเลยนะ mage สายฟรีก็โหด เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเรามันยิงไกลไง เราไม่ต้องเข้าไปข้างในถูกไหมเวลาเราตีบอสเน็ตเอามันอยู่ที่แทงป่ะ ถ้า Paladin มันดูดบอสดีเราก็ยิงสบายถูกไหมครับ แต่ถ้า Paladin ตายหาก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะ และนอกจากสายฟรีเล่นได้ไม่พอนะ mage นี่หมีจะบอกเลยว่าถ้าเป็นสุลต่านเล่นแบบอัดหนักๆเงินเหลือๆนะ ไป mage ไฟเซเลน่านะหมีจะบอกว่ายิงบอสไม่กี่ทีหายครับ จริงๆนะ และที่สำคัญก็คือ PVP ก็โหดนะ PVP 88 โหด เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราอยู่แผงหลัง ถ้าเกิดสมมุติเรามี Paladin เปิดให้เราดีๆนะโหเรายิงสบาย ยิ่งเป็น mage มืด PVP ยิ่งโคตรโหดกระโดดถีบเลยนะ เพราะว่าทำให้ติดตาบอดได้ป่วนอีก มี gravity เอาสมมติ Paladin วิ่งมาจะถึงตัวแล้วเอาเรา gravity ดูดขึ้นมา Paladin ตกมาปักเราก็วิ่งหนีถูกไหม สรุปก็คือ mage เป็นอาชีพที่ขี้โกงที่สุดครับ จะเป็นทั้งสายฟรีหรือว่า จะเป็นสายเติมก็ยิ่ง hardcore นะ อันนี้หมีพูดแบบละเอียดเรื่อง mage ไปแล้วนะ เพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจดู แต่ว่าถามว่า mage มีตกงานไหมก็มีครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเวลาเราลงเน็ตอย่างเงี้ย damage อ่ะมันก็มีให้เลือก3อาชีพถูกไหมมี mage มี warrior แล้วก็ archer ถูกไหมครับ นักธนู ในขณะที่ว่าอ้าวยังไงก็แล้วแต่ปาร์ตี้ก็ต้องรับพระหนึ่งถูกไหมอันนี้หมีก็ย้ำแล้ว Paladin tank ก็ต้องรับหนึ่งถูกไหมไม่อย่างนั้นมันลงเน็ตไม่ได้เว้ยยิ่งดันโหดๆยิ่งไม่ได้เลยต้องมี Paladin หนึ่งพระหนึ่งจริงๆนะ ส่วน damage ก็แล้วแต่หัวหน้าปาร์ตี้จะเลือกนะ เพราะว่ามันก็มีทั้ง3อาชีพถูกไหมแต่โดยส่วนตัวถ้าเพื่อนๆอัดมาแรงๆแม่งไม่ตกงานหรอกยังไงก็โหดอยู่ดีนะ mage อะ ต่อไปอาชีพนักธนูนะครับโอ้โหพูดไม่พูดถึงไม่ได้นะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทุกคนต้องเล่นกันหมดใช่ปะ ไม่ว่าจะเป็นกี่เกมกี่เกมกี่เกม ไม่ว่าจะกี่เกมก็แล้วแต่ยังไงยังไง นักธนูก็ต้องมีทุกเกมนะครับ อ่ะนักธนูนะครับจะเป็นในส่วนธนูยาวเป็น archer ราคาต่อไปก็คือ Bowmaster อ่ะเดี๋ยวดูคลิปแป๊บนึงนะครับ อ่ะ Bowmaster เป็นยังไง Bowmaster คือยิงธนูแบบจ๋าๆเลยก็คือยิงระยะไกล ถ้าคนที่ชอบเล่นธนูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเล่น Bowmaster กัน ซึ่ง Bowmaster อนาคตคลาส3จะเป็น sniper แล้ว sniper มันจะโกงตรงที่ว่า skill มันยิงโดนง่ายกว่าครับ ยิงโดนง่ายกว่านักเวทซะอีกแล้ว skill มันยิงไกล แถมถ้าเกิดเป็น skill EX ของคลาส3จะมีลด delay แล้วก็ยิงไวมาก มันจะยิงแบบปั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 บแป๊บเดียวก็เต็มแล้วอะแป๊บเดียวก็รีดีไปเราไปวน cooldown แป๊บนึงก็ยิงต่อได้ ถามว่าโกงอ่ะมีคนถามหมีหมีเล่นอาชีพอะไรใช่ป่ะหมีเล่น Bowmaster แล้วเดี๋ยวหมีจะไปเล่นเป็น sniper เพราะว่าคือที่หมีไปถามจากผู้เล่นจีนมาเนี่ยแล้วก็ที่ตัวเองเล่นเองเนี่ยจะบอกว่าทักธนูเนี่ยเป็นอาชีพที่สายเติมน้อยเล่นแล้วโหดครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเยอะก็โหดได้ ถ้าเป็นขอเปลี่ยนเป็นแค่ Bowmaster ก็คือเก่งแล้วครับ แต่ถ้าจะเอาจริงๆก็คือ sniper ต้อง EX ด้วยนะ ต่อไปในส่วนอีกอาชีพหนึ่งคือ Acrobat เก่งไหม Acrobat มันจะออกแนวเป็นแบบผสมการยิงธนูกับการเตะ ส่วนใหญ่จะเข้าไปชิดมากกว่า ซึ่งหมีเคยลองเล่นหมีรู้สึกว่ามันเล่นค่อนข้างต้องใช้ฝีมือสูงนะ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปเตะบอสอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องหลบด้วยถูกไหมอันนี้แล้วแต่ชอบชอบมันก็เก่งทุกอาชีพอะครับ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบนะอ่ะจัดระดับความสายฟรีสายสุลต่านใช่ไหมนักธนูสายฟรีทุกคนเล่นได้สบายๆ ถ้าไปเล่น Bowmaster นะ แต่ถ้าเป็น Acrobat เนี่ยต้องออกแนวสุลต่านหน่อย คือเรามันต้องอัดของนิดนึงเพราะว่าตัวนักธนูมันบางถูกไหมครับ แล้วเราก็ยังไงเราก็จำเป็นต้องอัดเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ Acrobat เราไม่อัดเลยเลือดน้อยโดนไม่กี่ทีตายนะ เพราะอย่าลืมว่าพื้นฐานนักธนูมันนิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยไป Bowmaster เล่นแบบ easy ครับ เล่นแบบ easy ยิ่งถ้าสุลต่านยิ่งอัดยิ่งโคตรโกง PVP เก่งไหมเก่งครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเรามี Paladin ในปาร์ตี้หรือเปล่า หรือมีนักดาบที่เขาเปิดเราเก่งอ่ะเออถ้าเกิดสมมติเขาแทงเขาเปิดให้เราดี เราก็เคลียร์ยิงสบาย เพราะอย่าลืมนะ skill ของนักธนูเนี่ยมันไกลสุดในเกมแล้วไกลกว่า Mage อีกนะครับ ไกลกว่าเซเลน่าอีกระยะยิงเรากินขาดนะ แต่ถ้าเกิดเซเลน่าเข้าถึงตัวได้ก็ชิบหายนะ <laughs> แค่นั้นเองนะ อ่ะก็จบกันไปสำหรับการแนะนำนะครับ4อาชีพ ซึ่งหมีพยายามพูดแบบทุกอาชีพให้หมดเลยนะ ให้แบบเพื่อนๆกระจ่าง อ่ะคำถามยอดฮิตก็คือน้องแว่นกาลีแอดเข้าหรือยังยังไม่เข้านะ ในส่วนตอนนี้ก็คือจะมีแค่ 4 อาชีพ3อาชีพนี้จะมาตอนคลาส3ครับจะทยอยเข้ามานะ แว่นกับกาลีแล้วก็แอดนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็รออยู่บางคนอ่านกาลีเป็นกาลีนี่ฮาเลยนะ <laughs> มีอ่านละฮาเลยนะ ไม่ใช่นะเขาชื่อกาลีนะเพื่อนๆอย่าไปเรียกกาลีไม่ได้นะ จบเลยนะ อ่ะโอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆล่ะเล่นอาชีพอะไรของหมีเล่น Bowmaster รอเป็น sniper นะ เพราะว่าหมีไปลองมาแม่งเล่นโคตรง่ายเลยง่ายจริงๆอ่ะตอน Archer ลำบากนิดนึงพอเป็น Bowmaster กูชีวิตกูสบายเลย ยิงไกลอย่างเดียวเลยบอสไม่ได้ตีกูเลยนะ ถ้าเกิดแทงดีๆนะครับอ่ะแล้วเพื่อนๆเล่นอาชีพอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับ